ท่านผู้ชมครับ ป่าไม้คือชีวิต อย่าได้คิดจะทำลาย ขาดป่านี้เหมือนตาย อย่าทำลายป่าไม้เลย นี่คือป่าไม้ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับ ผู้ที่ทำให้เรา มีความร่มเย็นเป็นสุข มีความร่มรื่น สบายตา และสบายใจ ไปจนถึงสบายกาย ท่านผู้ชม บรรยากาศของความ สบายตา และสบายใจ ในการทัศนาไม้ดอกไม้ประดับ บ้านสวนสอนสมนึก เจ้ากล้วยพัดสะบัด พัดสิ่งที่ไม่ดี ออกไป และพัดสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ บ้าน ชุมชนเจ้าของผู้ปลูกว่างั้นท่านผู้ชม นี่คือ ธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องคิดที่จะต้องสร้างสรรค์ เพื่อให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ความงดงามของธรรมชาติ คือความงดงามของจิตใจ ของมนุษย์ ตลอดจนสรรพสัตว์ต่างๆนานา ที่เขาได้อิงได้อาศัยอยู่ร่วมกัน ขอให้ทุกท่านท่านผู้ชม ทุกๆท่าน มีความสุขกับการทัศนา เจ้ากล้วยนวล หรือกล้วยยวน ต้นเล็กๆกำลังจะเจริญเติบโตท่านผู้ชม นี่คือความงดงามของไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้ทัศนากัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุข ในการทัศนา หลังจากฝนตกลงมา 3 4 5 ครั้ง ทำให้ต้นไม้ทุกอย่างก็มีความ สดชื่นสดใส มีความสุขมากๆนะท่านผู้ชม มีความสุขมากๆ สวัสดีครับ